ดิฉันจะลง ติ๊กต็อก
เก็บกระเป๋าเงินกระเป๋าทองมาหมดแต่ท่านบนโต๊ะเดี๋ยวนั่งที่นะ ในนี้จะมีกล้องวิดีโอจับอ๋อใส่เข้าใส่ออก
อืม
ไม่รู้สมัครก็จะถ่ายรูปตรงนี้แหละกับวัดเนี่ยเนี่ยเขานั่งตรงถ่ายตรงนี้ไง
เหมาะนะเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเขาจะต้องเอารองเท้าไปตัว
อ่าเปิดให้ถอด
เวลาเดินในถ้ำ
เปิดให้ถอดนะจ๊ะ
เขาต้องถอดไปไหน อันนี้นะครับเป็นนั่งให้นะครับ ที่เรามาทำเนี่ย อันนี้คือหลวงปู่ดูที่นั่งบนดอยนะครับ
อืม
เนี่ยกับกับตีว่าที่เขาซองตีว่าไอ้วงกลมมันเนี่ย หน้าข้างๆมันตีว่า
อ๋อเจ้า
เหมือนก็ เหมือนก็เหมือนตีอยู่ในบนบนในที่
เจ้า
ที่เขาถ่ายกลมๆมันนะ อนุญาตให้ขึ้นนี่ได้ครับ คุณป้าเดียว ขึ้นเลยครับ
ภายในถ้ำนะคะ มีน้ำตกมีพระพุทธรูป อันนี้หลวงพ่อนะคะ น้ำตกจะมีหินย่อหินย้อยแล้วก็มี ไฟนะคะ นี่ค่ะจะสร้างเป็นถ้ำ
อันนี้พระพุทธชินวงศ์
พระพุทธวงศ์พระพุทธเอ่อ
วัดที่ชาวย่าง
วัด
สมเด็จพระพุทธชินวงศ์
อ่าอันนี้ไกด์นะคะ
เป็นอาจารย์ของท่านพระครู
อ๋อเป็นคนที่ไหนคะ
ก็คนกรุงเทพไงที่ที่ที่สร้างที่อยู่วัดที่ชาวยากเนี่ยแล้วเป็นเป็นเป็นท่านมรณภาพแล้ว
อ๋อ อ๋อ
นี่หลวงปู่ดู
หลวงพ่อดูจังไอวัดอะไรคะ
วัดกระแจ เห็นไหม เดินมาทางนี้ได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ ที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่วัดนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
ท่านจะนั่งตรงนี้เป็นประจำบางครั้งก็ย้ายที่
มากราบไหว้ อ๋อ ประจำที่ที่ประจำของเจ้าวาดใช่ไหมคะ
ท่านจะ ใช่เป็นในในเพจ เฟซบุ๊ก พระพุทธชินวงศ์ครับเอ้ยในเพจ
อ๋อ อ่า
เฟซบุ๊ก ท่านพระครู
ที่นี่ที่ที่นั่งประจำของ
พระครูพระครูไทยครับ
พระครู
แต่บางครั้งแต่บางครั้งท่านก็ย้ายไปหลายที่ในวัดนะครับมีสถานที่เยอะแยะที่ให้ท่านนั่ง
ชื่อพระครูไทย อ่า
แต่ตรงนี้ท่านจะนั่งประจำไม่ไม่ท่านจะนั่งไอ้
อันนี้ ท่านจะนั่งวิปัสสนาใช่ไหมคะ
สวด
อ๋อ
สวดมหาจักรพรรดินะครับ
ค่ะ
พญานาคทั้งสองตัวนี้สวย
อืม
อันนี้อันนี้ตัวเมียนั่นตัวผู้ครับ
อ่า
มีชื่อหมด อันนี้อันนี้ตัวตัวของท่านอยู่ตรงนี้
อ๋อเนี่ยค่ะ พระครู
พระครูอภิรักษ์
อภิรักษ์เจ้าอาวาสวัด
นี่คือ ย่าเจ้าย่านพเกศ เจ้าย่านพเกศนาคตัวนี้เป็นเจ้าย่านพเกศอันนี้เป็น ท้าววิรูปักษ์
อืม
อันนี้อีกท่านท่านตรงนี้
อันนี้ถ้ำหินย้อยหินย้อยนะคะ
แล้วก็ท่านก็มาตรงนี้หน่อย นี่คุณหญิงสุกินาถ
อ๋อ
ท่านผู้หญิงสุกินาถ ท่านเป็นคนเมืองน่านใช่ไหม
ใช่ค่ะคนเหนือ
อืม อ่ามาตรงนี้ จะรวบรวมไอ้ เหล่าพญานาคพญาต่าง
อันนี้มีแค่นี้เหรอคะ
ๆนี่เยอะแยะ ใครเข้ามาก็ถามตรงนี้โต
เดี๋ยวหนูถ่ายวิดีโอก่อนหนูจะลง YouTube เนี่ยค่ะบริเวณภายในถ้ำ
พญาการนักราช
ตั้งจิตอธิษฐานขอทรัพย์
ตัวนี้เขาประเมินเป็นสองแสนกว่าบาทนะ
ค่ะ สวยงามมากเลย
อ่าแล้วมาตรงนี้นะครับ คุณพี่มาตรงนี้หน่อยครับ ทั่วเลยนะ ท่านพระครูก็จะพักข้างบน
อ๋อข้างบน
นะข้างบนเดินบันไดขึ้นไปครับอ่าดูตรงนี้ แล้วตรง ข้างๆนี้จะเป็นห้องโถง ห้องโถงด้วยห้องโถงในใช้ในการประชุม
อ๋อ
ท่านพระครูก็จะนอนตรงนี้นะครับ
อ๋อที่
และอันนี้ที่รับรองแขกตรงนี้ที่รับรองแขก
ที่ ที่รับรองแขก
พระพระผู้ใหญ่จะมามาฉันพวกเศรษฐีอะไรพวกนี้ก็จะมาตรงนี้
อืม
ตรงนี้บันไดขึ้นไปเดินขึ้นไป
อันนี้ที่ ที่ลำ ลำน้ำที่ที่พักของ เจ้าวัดวัดนี้
อ่าที่พักอ่าตรงนี้จะมีห้องโถงครับ
อันนี้ข้างนอกนะคะ บริเวณข้างนอกนะคะ
ตรงนี้จะมีห้องโถงใช้ในการประชุมตรงนี้ เขาปิดแล้วจะเป็นห้องไปเลยครับ
อ๋อไม่ไม่เป็นไรค่ะ
ประชุม
อืม
โดยบรรยากาศรอบข้างครับ
อันนี้
บรรยากาศรอบข้าง
ด้านนอก ด้านนอกนะคะ
อันนี้คือที่ ฉันข้าวหรือที่รับรองแขกของท่านพระครู มีอีกชั้นหนึ่งมาตรงนี้
บริเวณค่ะบริเวณ
เชิญครับมาเชิญตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะ ลอดถ้ำกันแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไกด์เขาจะพาไปลอดถ้ำนะคะ มาที่นี่สะดวกสบายค่ะ มีไกด์นำเที่ยวนะคะ มาเที่ยวได้นะคะ วัดเนี่ยค่ะ
ตรงนี้สว่างหน่อยถ่ายรูปหน่อยครับ
อันนี้อันนี้หนูลอดตรงนี้ได้เลยป่ะคะ
โอ้อันนี้อันนี้ภาพพระครับ สว่างดีนะครับ เมื่ออายุสามสิบแปดปีตอนวันที่หกนะครับ
ลอดถ้ำนะคะ ลอดถ้ำพญานาคนะคะ
ตรงนี้ได้เลยครับ ลงไปตรงนี้ ตรงนี้นะครับ
ไกด์พาลงถ้ำพญานาค
เราไม่ได้รองเท้ามาน้องไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
วันนี้เขาไม่ได้เปิดไฟเขาเปิดไฟจะสวยงามมากเลย จะมีน้ำตกอะไรได้มีแสงสีด้วย แต่วันนี้เขาไม่ได้เปิดไฟ
อันนี้จะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่า
เขายังไม่ได้เปิดไฟ
ยังไม่ได้เปิดมีน้ำตก
เรามาตอนเช้าใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าตอนสายๆเราก็จะเปิดไฟ
มีน้ำตก เสียงน้ำตก อันนี้ทางลอดถ้ำจะจะมืดหน่อยค่ะ
อันนั้นก็จะไปส่วนหัวครับ
อ๋อ อันนี้เราจะเดินไปส่วนหัวของพญานาคนะคะ เหมือนอยู่ในถ้ำจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณไกด์มากนะคะที่พา ติดตามได้ที่ยูทูบเบอร์ของโสภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวโสภาพันธ์จะลงยูทูบเบอร์ อ่าลงใน YouTube นะคะ
แล้วก็มาอีกถ้ำหนึ่งครับ
พี่เขาจะพาไป อีกถ้ำหนึ่ง อันนี้ยังสร้างไม่เสร็จ
ถ้ำคลังมหาสมบัติ
ถ้ำคลังมหาสมบัติ ค่ะ อันนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ อันนี้ส่วนหัวของพญานาคนะคะ
โอเคครับ จะปิดประตูทุกคน
อันนี้จะสว่างหน่อย
อันนี้คือพระนางเอ่อ พระแม่จามเทวี
จามเทวี
ผู้ครองนคร ศรีริพุนชัย
จังหวัดลำพูน
จังหวัดลำพูนสวยสวย
หินย่อหินย้อย อันนี้จะสว่างถ้ำถ้ำตรงนี้จะสว่างนะคะ มาแวะชมได้นะคะ ที่อำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยานะคะ ทางเดินค่ะ หินงอกหินย้อย ค่ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เริ่มนะครับเริ่มปี
เริ่มเริ่มสร้าง
อันนี้หลวงตาม้า
หลวงตาม้านะคะ
วัดถ้ำเมืองนะ
วัดถ้ำเมืองนะ
จังหวัดเชียงใหม่
อันนี้พระพุทธพระอุปคุตนะคะ หินย่องหินย้อยสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้
เวลาเวลา
มีน้ำ
เวลาสวดพลิกชีวิต สวดมนต์พลิกชีวิตพระครูก็คงนั่งตรงนี้เคยเห็นในเพจ
อ่าที่
ของวัด
ที่ประจำ
พระครู
พระครูค่ะ นั่งสวด
นั่นก็แม่โส
นี่ค่ะ หินเหาะ หินงอกหินย้อย มีน้ำอยู่กลาง มีเป็นสระน้ำอะค่ะ มีสระน้ำอยู่กลาง บริเวณข้างนอกนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ หิน หินงอกหินย้อย สวยงามมากเลย ทำทำ ตรงนี้จะ สบายสบาย มีแสงสว่างค่ะ อันนี้
พระแม่โสมาศรีวิกา
พระแม่โสมาศรีวิกา
เทวี นะครับ สวย ตรงนี้ ถ่ายตรงนี้คงจะเห็นอะไรไม่รู้เคยเห็น เราไปซูมดู เวลาเราถ่ายเราก็ไปซูมดูสิ ซูมดูไหนมีอะไร ก็แล้วแต่โชคแต่ลาภ เอาขึ้นมาดู มันจะเข้าถ้ำ เข้าถ้ำหัว ไปตรงนี้ เราไปต่อที่นี่
ติดตามได้นะคะใน YouTube ของโสภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวจะลงให้นะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อันนี้ทางเข้าถ้ำใหญ่
อันนี้ทางเข้าถ้ำใหญ่นะคะ ที่ไกด์เขาจะพาเข้าไปในถ้ำนะคะ สวยมากเลยค่ะ บริเวณถ้ำ หินงอกหินย้อยสวยมากๆจะมีน้ำ
สวยนะต้นไม้ทอง
ค่ะมี
ตอนนี้เขาไม่ได้เปิดไฟมาเอามาข้างนอก
ดอกไม้ อันนี้ทางออกนะคะ ทางออกทางเดิม
อันนี้หัวอันทางนี้ไปทางหัวอันนี้ไปทางหาง
อันนี้ทางหัวนะคะ ดอกไม้
ถ่ายข้างบนก็สวยด้วย
ค่ะ
ปกตินี้จะมีไฟนะครับวันนี้เขามาเช้า
อ่ามี
ช่วยเปิดไฟโทรศัพท์ด้วย ว่างูมาซุกซ่อน เจอบ่อยแล้ว มันมืดเปิดไฟโทรศัพท์ด้วย ที่ที่เปิดไฟโทรศัพท์ด้วย มันมีที่เปิดมันมีรูปหลอดไฟเปิดไฟโทรศัพท์สายสายกล้องมันมีไฟไหม มันมีรูปหลอดไฟเนี่ย
เปิดไม่ได้
วันนั้นผมพาคนตาบอดน้ำหนักเจ็ดสิบหรือแปดสิบกิโลนึงขึ้นไปมันอายุยี่สิบเอ็ด
ไม่มีไม่มีเน็ตเลย
ไม่เน็ต
เจ็ดเรา เปิด มัน เออนั่นนะ อ๋อมีไฟออกมาด้วย ไฟอัตโนมัติเนาะเวลาเราเดินมันเปิด
อ๋อ นี่ค่ะทางเข้าถ้ำ
ข้างจับแบบ
จะพาไปถ้ำนะคะ
อ๋อ แต่มันไปเพิ่มนิดเดียว
อ๋อเป็นโซลาร์เซลล์
เริ่มแล้วเริ่มขึ้นแล้ว ในห้องนี้นะ ถ้ามาปฏิบัติธรรมจะนอนกันถ้ามีผู้เพื่อนเดียวกันที่รู้จักกันมานอนด้วยกันก็ได้
อ๋อที่นี่ปฏิบัติธรรม
ไม่ได้เปิดไฟดอกมันใช้ไอ้กระจก แสงมันเข้าหน้านี้ ห้องข้างล่างนะครับ อันนี้ห้องที่หนึ่งนะครับนี่ห้องที่สอง
นี่เราจะเดินไปกับพี่เขานะคะ
พระครูอภิรักษ์ ชินวงศ์ดรวงศ์ไทย แต่ละห้องห้องก็จะติด ติดลำโพง
อ๋อ
นะกดเลย
นะคะ
นะครับ
มานั่งปฏิบัติธรรมได้นะคะ ชวนเพื่อนมาค่ะ อันนี้ทาง
ห้องพักของผู้ปฏิบัติธรรม
บันไดค่ะ
ตอนนี้ที่เราเห็นที่ ที่เราพูดกันที่ห้อง พระครูก็ นอนข้างบนอยู่ข้างบน
อ่านี่ค่ะทางออกแล้วค่ะ
ตรงนี้
ทางออกแล้ว ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะติดตามชมนะคะ YouTube
ถ้าจะไปเที่ยวสวนสัตว์ไหมเอารถอะไรมาครับ
โสภาพันธ์